สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ พาเบิ่งเมืองทองธานีครับ ช่วงกลางวัน ตรงนี้ก็ที่เหลียวไปเห็นอยู่ข้างหน้านู่นก็จะเป็น Impact Arena 3 นะครับ ข้างหน้ามามันสิเดินข้ามถนนมาเลย มันจะมีสะพานข้ามเชื่อมติดต่อกันระหว่าง Impact Arena กับลานจอดรถข้ามมาฝั่งนี้นะครับ ข้างล่างจะเป็นพวกร้านค้าแบรนด์ต่างๆครับ ที่ขายอุปกรณ์กีฬาหรือว่ารองเท้านะครับ นั่นก็จะเป็นมีหลายหลายแบรนด์ด้วยกันนะครับ เบิ่งเอา เดี๋ยวผมจะพาต่อเลยมื้อนี้ เพราะว่าด้านหลังมันนี่ครับ บรรยากาศ เดินมาเรื่อยมันจะเป็นจังซี่ครับ กลางวัน คลิปที่แล้วที่เป็นช่วงกลางหน้าข้างหน้านะครับ มื้อนี้จะสิเบิ่งพาช่วงข้างหลังของเมืองทอง ตรงนี้ก็จะเป็นต้น เส้นนี้มันจะวิ่งมาจากที่รถวิ่ง เห็นรถวิ่งมานะครับ มันมาจากสี่แยก มันที่ไปเชื่อมระหว่าง ถ้าเลี้ยวขวามันจะไปเชื่อมกับถนนแจ้งวัฒนะได้ครับผม ขึ้นทางด่วนไปเลยก็ได้นะครับ เข้ามาทางตรงนั้นน่ะ หน้า Impact Arena 3 เข้ามานั่นนะครับ มันที่ไปเจอตรงสี่แยกตรงนี้ ตรงเส้นตรงนี้ที่เป็นใจกลางของเมืองทองนะครับ ใจกลางของ Impact ลงมานี่ หลัง Impact มานี่ เป็นโซนวิ่งมานี่ก็จะเป็นร้านค้านะครับ ร้านค้าแบรนด์ต่างๆ เป็นซุ้มครับ เป็นนี่ไป ตรงนู้นก็จะเป็นที่เลี้ยวไปเบิ่งจากคลิปที่แล้วที่เป็นห้างนะครับ ห้างคอสโมนะครับ ข้างหน้า ตรงนี้มาพาไปเบิ่งข้างหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกแบรนด์ชั้นนำต่างๆ ครับ พาเบิ่ง กล้องอาจจะสั่นแหน่จักหน่อยนะครับ นี่ รู้สึกมันจะเงียบแน่น้อยหรอกครับ ช่วงนี้เงียบ ปกติแล้วมันจะมีบูธต่างๆ เขามาจัดริมนี่ คนเดินนี่ครับนี่ จะมีบูธร้านค้าต่างๆ เขามาจัดอยู่ตลอด ข้างในก็จะเป็นร้านแบบแบรนด์ต่างๆ นี่ Adidas พวกร้านสปอร์ตร้านอหย่างพวกชุดกีฬาทุกแบรนด์ดังๆ เมืองทองนะครับ มาซื้อได้เลย มาเที่ยวได้ นี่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  รวมหลายแบรนด์เลยนี่ นี่จัดขายรถ โอ้ นี่ ตรงนั้นคือกันครับข้ามไปได้ นะครับ บรรยากาศโดยรอบเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง ตรงนั้นมันจะเดินไปเรื่อยๆ พูม่าข้างหน้านี่ก็ เซเว่น นะครับ ย่างไปก็จะเห็นเลย นี่ กีฬารองเท้า แบรนด์ต่างๆ จัดเซลล์กันน่าดูเลยครับช่วงนี้ นี่ สวยๆงามๆแบรนด์ดังๆ ออกไป ตรงไปมันครับหลายหลายร้านเลย ครับ ตรงนี้เมื่อวานเนี่ยที่เป็นถนนที่ผมเชื่อมระหว่างไอ้ลานจอดรถเข้ามามันที่ตรงมาตรงนี้นะครับ ข้ามมานี่ได้ ตรงนี้ได้คอสโม มันมีหลายเส้นข้างหน้าครับข้างหน้ามันเขาได้หลายเส้น เดินตรงมาเลย เป็นแบรนด์ดังๆ นี่ครับที่ใจกลางเมืองทองเลยครับผม ใจกลางเมืองทองนะครับ เห็นบ่ เมื่อวานนี่ที่ส่องให้เห็นลานจอดรถเมื่อวานนี่เปิดคลิปที่แล้ว นี่ก็เป็นร้านรองเท้า ร้านรองเท้าครับผม รถ เยอะเลย ครับ นี่ แบรนด์ดังๆต่างๆครับ พาไปเบิ่งเลยครับผม กลางวัน กลางวันนะครับ ของเมืองทองธานี รถเมล์ครับมันมีรถเมล์ผ่านนะครับ รถเมล์ผ่านระหว่าง อนุสาวรีย์ชัยเขามาถึงนี่ได้เลยครับ รถเมล์มาถึงนี่ได้เลย นั่นทางออก เห็นว่าทางเดียวเชื่อมมาเดินตามห่างมีห่าง ครับ ห่างเมืองทอง กลางใจกลางเมืองทองนะครับมีห่างไง ถือว่ามี มันที่เป็นทางเข้าห้างนะครับเนี่ย มันเชื่อมระหว่างลานจอดรถเดินตรงมาเลย เดินตรงเข้ามาเดินตรงเข้ามา มันก็เดินทะลุมานี่แหละ คอสโม ห่างใจกลางเมืองทองนี่ครับผมเดินเข้าห้างครับ ห้างไง แต่ผมอาจจะไม่ได้เข้าไปดอกมือ พาเบิ่งบริเวณรอบๆนะครับของเมืองทอง ก็ชอบคลิปนี้ก็กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้น้ำเด้อ เพราะมีกำลังใจในการถ่ายทำคลิปมาให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ นี่ แดนดังๆเลย กลับมาหมองนี้ครับ มันก็จะมีทางเชื่อมไปฝั่งโน้นเดินตามทางมาลายที่เขาทำให้นี่นะ ทางโน้นก็ที่เป็น ถนน นี่เมืองทองธานีครับ ช่วงกลางวัน นะครับบรรยากาศรอบๆ รองเท้า กลางวันอาจจะมีจัดบูธขายของครับช่วงนี้ เทศกาลตรุษจีน นะครับ ร้านอุปกรณ์กีฬา นะครับ มีธนาคารไว้ให้บริการหลายธนาคารด้วยกัน ครับผม